เจมอยู่ไหนวะ
แล้วไหนอวกไหนยานอวกาศวะเพื่อน
เป็นตัวกูตัวไอ้กูกูไม่ลงแล้วกูไม่ลงแล้วลงแล้ว
เอาไม่มีมอดอวกาศเหรอ
สวรรค์ก็มีไป ไม่มีไม่มีไม่ไปไม่ไปอันนี้เพราะมันบั๊กเหลือเกิน
เออมึงออกดิ
ใช่
ฮะ
ทำไมอะ
ทำไมทำไมรูปรูปที่มันขึ้นกับมึงเป็นเมืองตายหายวะ
<laughs> คงก็เหมือนกันเลยนอนตัวดำอยู่เฉย
บ้านอยู่ยังไงดีวะเพื่อน
ก็แล้วแต่สถาปนิก
ต้นไม้จะปลูกต้นเขี้ยอะไรจะทำบ้าน
สถาปนิกแห่งเกมเหลี่ยม เกมเหลี่ยมไม่พอคนเหลี่ยมอีก
ถาเป็นเกมเหลี่ยม
มีม้าด้วย เอ้ยยังมี backpack travel อยู่โอเค เราจะไปสังหารม้าตัวนั้นยัน เราจะไปแบบ
เออไปเลย จะเลือกไหน
ใช่ไหมทาง
พี่เต้ไปไหนวะ ไปลากพี่เต้ไป
ตำนานได้กล่าวไว้
วันนี้ใส่ไม่ดีว่ะตัดไม้ตัดไม่หมดมึงปล่อยให้มันลอยทำไมวะมันดูโคตรสมจริงเลยเลย
กู <laughs> ฟิสิกส์เองไงเจียว ฟิสิกส์ขั้นสูงเลยที่กว่าที่มนุษย์จะรู้รับรู้ได้ เขาเรียกว่าไม่ใช่รับรู้ดิเข้าใจ อ่าเหี้ย การเพิ่งตื่นทำให้สมองเบลอ
บ้านใหญ่เพื่อน
เอาใหญ่ๆเลย
โอ้โห กูจะปลูกต้นไม้ปุ๊บต้นไม้มึงโตทันทีนะไอ้จะทำบ้านปุ๊บโอ้
ใครไม่ว่าใครไม่เหลือ sapling ทิ้งไว้ไม่ปลูกวะ
มึงใหญ่นะ
เฮ้ย นี่ไง แอปเปิล ทอดชั้นดี
ไอ้พวกเล่นบักขยะ
<laughs> ไม่ใช่บากเลย
มึงอย่า
อือ
ไอ้เหี้ยนี่
<laughs> เอา
มึงออกไป
เอาไปก็ไว้ไว้ แค่นี้ตีอุ้ยเจ็บ
เอา
<laughs> ควายเอง ไม่ต้องห่วง แล้วการทอง ลงขุดขุดเหมือง
ไปเลยเพื่อน กูคือ
เอ้ย
กูคือจิตรกรผู้ทำบ้านนะกูกูกูไม่ทำงานศิลปะ
เดี๋ยวไปทำ เดี๋ยวค่อยไปทำประภาคารเพิ่มไหม เพราะเราอยู่เพราะเราเป็นเพราะเราเป็นเกาะไงเดี๋ยวก็ต้องออกไปเกาะอื่นเลย
ประภาคาร
ดังนั้นมีประภาคารมาร์กว่านั้นคือบ้านเกิดอะไรดีที่สุดแล้วเว้ย
ไม่มึงแค่ทำหอเหี่ยวแล้วก็ปล่อยลาวาลงมาไป
ก็นั่นแหละที่กูเรียกว่าประภาคารเว้ย
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยเสียสกิล สกิลจังอยู่ไหน Where are you ดู ability แกหมดแล้ว
กูจะทำตามแปลนเอ้ยเอางี้ดีกว่า
Iron มันคือ
ทำทำแปลนบ้านของพระท่านพระเจ้ามา
ไม่
กูจำได้เว้ยกูจำโครงสร้างทั้งหมดได้เว้ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่เจมไม่
ไม่เอาเออ
เราจะต้องเป็น
บ้านที่กำลังสร้างไง
เจมเราต้องเป็น original เว้ยเจม เมื่อไหร่กูจะเจอเหมืองวะเนี่ย ขุดจนมันมันติดทูนกูแตกไปอันนึงแล้วเนี่ย
โอ้ย
เสียงสเกลแถวนี้ เจมนายก็
ตอนนี้กูทำบ้านโคตรประหยัดอะ
นายก็เป็นได้นะเจม อารันคานะทำไมต่ำๆ
ขยะ
มีเสียงน้ำด้วย แล้วก็มีเหล็ก
เหลี่ย กูเกลียดคำว่าเหลี่ย
เหล็ก มันคือเหล็กเจม
มันไม่ใช่เลกเกอร์
นะพี่ไม่ทีมเบเกอร์ นี่ไงลงมาถึงถ้ำเลยกู น้องสไปเดอร์ตกถ้ำไม่ตกละวะ
เพื่อนวัตถุดิบหมดเพื่อน
วัตถุอะไรนะ
วัตถุดิบ
เขาได้ยินว่าวัตถุดีม กูอยู่ไหนวะเนี่ย ชอบชอบ โอ้ย skeleton แหละ อืม ในการเจอกันที่เยี่ยมจริงๆเลย
อืม
อ่ะ skeleton ตัวแรกที่เจอ ไม่ใช่ตัวแรกไม่มีสามตัวไอ้เหี้ย
สวย
skeleton สามตัว เดี๋ยวว่าต้องมี story อะไรบางอย่าง ใครมันยิงเหี้ย
ตอนนี้ skeleton เนี่ยมึงยึดตูด skeleton
โคตรเหี้ย
มาช่วยท้อง
อย่าลืมว่ามันดีโมเดล โอ้โหนี่มัน spawner ดีหว่า
เฮ้ยไหนวะ
spawner skeleton รู้ที่กูขุดอะ
เฮ้ยมึงมึงต่อมึงมึงมึง มึงมึงปักไอ้ปักทอดแล้วก็แล้วก็ต่อขึ้นมาสูงๆเลยนะขุดแล้วต่อขึ้นมาให้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
ไปเลยไปเลย ก่อนหน้านะกูไปหาไม้ก่อนกูแอปเปิลลงมากูไม่ได้ถือท็อต กูถือแอปเปิลเดินลงมา
โคตรเหี้ยเลย พูดที่มากับแอปเปิล
นี่นี่
เออไม่มีงาน
ไม่เด็ก
กวินไม้หมดแล้ว ต้องการไม้โอ๊ก
ว่าน่ะมันมันเริ่มโตแล้วเดี๋ยวกูจะใช้ไม้
ไม้เหลี่ยมอะ
birch แล้วกัน
ไม้โอ๊ก ไม่เอาไอ้เหี้ยบ้านมันคนละสีกันเฮ้ย
อ่าไม่ไม่มึงมึงใช้โอ๊กมึงใช้โอ๊กกูจะใช้ birch มาทำท็อต
ได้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 แต่ไอ้ที่มึงปลูกว่ากูตีเยอะๆกูตีไปเยอะละอะไร
เออ <laughs> ก็ก็เลยเดี๋ยวกูไม่ได้ตั้งใจบูนะกูแค่ตั้งตั้งกูวาง โอเคท็อตใช่แล้ว
มันเป็นโลกบ้านนี้อะ
รูอยู่ไหนวะ ที่อยู่เราคือรูเว้ย
มึงทำไอ้นั่นตูนแอคกูแตกเกือบแตกละ
ไม่เป็นไรมันเห็นเลขแปดไหมมันแตกได้แปดครั้ง
ไอ้
<laughs> แตกได้แปดครั้งอะไรวะ
ฮะ ความแรงไอ้สัตว์ ให้ความแรงแปดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่แปดไอ
ไม่แรงกว่าดาบกูอีก
ไม่ใช่ความแรงเจมไอเลขแปดที่ที่อยู่ข้างๆไอ้นั่นอะ ทูน ไอ้เหี้ย iron multi-tool อะมันคือมันสามารถแตะได้แปดครั้งเว้ย
ก็เหี้ยละ
จริง พอแตะปุ๊บนี่มันจะเริ่มเป็นเจ็ดใช่ตอนนี้กูเป็นเจ็ดแล้ว
ใช่เหรอ แต่มันแต่มัน แต่แต่มันเขียนว่าความแรงการโจมตีแปดเลยนะเว้ย
เออ ใช่ของมึงกับของมึงแปดของกูหก ของกูมันวัสดุ
ของเป็นอะไรอ่ะ
เป็นเหล็ก
ของกูหินโง่
มาแล้วปักปักปัก ปักเฮ้ย
มืดได้ปะ
spawner skeleton ไม่ค่อยเจอเป็นถือว่า rare item
นานๆเจอที
เออ spawner นาเจอทีได้ปก่ติจะเจอเป็นของไอซอมบี้
ที
แต่นี่เจอเป็นของ skeleton นี่เฮ้ย
ถ้าถ้าเจอ creeper โคตรฮาเลยสัส
diamond spear diamond spear
อะไรวะ อ๋อในในกล่องเออ
หอก diamond เออหอก diamond ไงจิม
damage เท่าไหร่วะ damage หกจุดแปดอ่ะ
damage หก ความเร็วสองจุดสาม ลิ
มันก็ใช่ไปดิ
เฮ้ยเฮ้ย
จิ้มยกไปจิ้ม
เฮ้ย yes my weapon เดี๋ยวกูจะใช้ Iron Long Sword กูก่อนเพราะกูถือว่าเป็นอาวุธคู่ใจ แบบคลอดมาพร้อมกันเลยแบบ คลอดมาแล้วกูก็ถือไอ้เหี้ยนี่ออกมาด้วย
กูต้องการนอนมัน
เราจะเรียก ลอง Iron Long Sword จะแทนสรรพนามมาด้วยไอ้เหี้ย
ทำไมกูถือเอฟทำไมกูถือแอปเปิลแล้วมันไม่สว่างวะ
เพราะนายไม่มี shader shader อะไรวะแป๊บนึงอ่านชื่อก่อน คอม เชด เอ้ยสักอย่าง ไม่วิ่ง กำลังไปจิม ทางมันยาวแล้วกัน ขุดมายาว
ไม้กู
กำลังไป
แถวบ้านกูตัดมาได้สัส
แล้วต้องออกเดินทางเว้ยไปชมพูทวีปเพื่อหาไม้เว้ย
สนใจ
ใช่ เสียงซอมบี้เดินซอมบี้หาว นี่เสียงซอมบี้หาว
โอ้ยเหี้ยพ่อของซอมบี้ถือถือพลั่วมาตีหัวกูไอ้สัตว์ สะดุ้งเลย ไอ้เหี้ย
เอ็ด
กูครับกูทำไม้อยู่ไอ้หำ
นอนเจมนอน กูคิดว่าเวียซอมบี้แม่งเดินมาแล้วพัวถ่วงยังพง ไอ้ยี่นักข่าวเว้ย
โอ้โหมาเต็มเลยเพื่อนรีบนอนรีบนอนรีบนอน
กูนอนแล้ว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น เฮ้ยมาแล้วน้อง
ไอ้คนที่อยู่ในดิสเมื่อกี้ออกแล้วอ่ะเจม
โอ้สวัสดีน้อง creeper เรื่องของเขา
เฮ้ยแม่มด นี่มัน แม่มดเวลตันสามร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาสู้กับสเกลอ่ะ
แม่มดเวลสามร้อย
ไอ้เหี้ยหมาหมาเด็กสเกลตายหาไปเลย Creeper ไปไหนแล้ว เอา
กูเพิ่งโดนระเบิดไป
น้อง creeper ไปไหนแล้ว
กูโดนกูโดนพิษเจมกูโดนแอปเปิลอาบยาพิษเนี่ย creeper อยู่หลัง
เจอแล้ว ตุ้ม
อย่าระเบิดใส่กู
มันไม่ระเบิดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮีย
เฮ้ย กูช่วยชีวิตไว้เจมขอบคุณกูซะ
ไม่เป็นไร
เอา
คราวหลังไม่ต้องช่วยก็ได้
กู กูติดพิษอีกสิบหกวิวันนี้ spider spider มัง
เออมึง มึงไปเดี๋ยวมังกี้พ่อ
ไม่รู้จัก อาจจะเป็น spider monkey อยาก
ยูมังกะตอไอ้เหี้ย
กูกูกลายเป็นศพแล้ว เกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่ที่รู้เป็นศพแล้ว เฮ้ยน้องขอตั้งขอตั้งชื่อเจ้าว่า อาริ
ริวสองเหรอ
อาริขอกูเปลี่ยนชื่อใหม่ให้ไปหนึ่ง
ไม่ริวอ่ะ
ตั้งชื่ออะไรดีหมาตัวนี้ ที่ชื่อหมาไม่ออก น้องหมา ไม่ใช่ ยอมไม่ได้กรี วู ต้องใช้เป็นขนแกะสีขาวบริสุทธิ์เท่านั้น
เชี่ยอะไร
แล้วมันอยู่ไหนล่ะเนี่ย
สนุกเกินไปแล้วมึงหาหาไม้ให้กูหน่อยไอ้สัตว์
กูจะทำ backpack เกมของกูจะเต็มวิธีการ backpack
ไหนลองพูดใหม่สิ
backpack ไม่ได้เหี้ยเสียงดังให้แต่แต่เขาด่า
ฮะอะไรนะไม่ได้ยิน
แป๊บนึงนะ นั่งตรงนี้ก่อนลูก ไม่ได้ยินใช่ไหม มานี่
<laughs> อย่าไอ้สัตว์กูไม่มีเลือดมึงอย่ามาทำจิตรกรไอ้เหี้ยพ่อมึง ไอ้เหี้ย
เนี่ยใจว่าอะไรนะจิตรกรพองสร้างมาก
ไปแล้ว ก็จิตรกรเบื่อ
สถาปัตยกรเนี่ย
ไม่จิตรกรมันเบื่อการวาดรูปแล้วเว้ยก็เลยมาสร้างบ้านมึงเข้าใจ
ว่าอะไร
ปฏิยกรรมฮัลโหล
ปฏิยากร เขาเรียกว่าเฮียอะไรอย่างเดี๋ยวเชื่อกูคิดชื่อหมาก่อน
ปฏิยกรรมเว้ย
อันนี้สำคัญกว่าทุกอย่าง
ตะกรวดไงเขาเรียกตะกรวดเว้ย
ตะกรวดมี หมาเฮียที่ตะกรวดนี่เลย
เออนี่ไงหมามันก็ตั้งชื่อเป็นแมวไงเพื่อน
โอ้เนี่ย
ความคิดดีไหม
โอเคน้องยูอิกูจะตั้งกูจะเรียกว่าน้องยูอิ ตั้งแต่วันนี้ไปชื่อยูอิ
อืม ความปิดโทกี้ทำไม
ฟ้าไปตัวชอบทำเฮียอะไรวะน่ะ
เฮ้ยมันทำยกเตกมาหน่อยนี่ไง
ไอ้เจมบ้านมึงจะมีแต่ไม้ไม่ได้เว้ยมันไม่แข็งแรงเว้ยเราต้องมีหินเป็นส่วนประกอบด้วยเว้ย
อ๋ออย่างนี้
มันถึงจะ
ตรงไหนอะ
เสาบ้านไงไม่ไม่ไม่ต้องเสาบ้านก็ได้เอาข้างๆเอาเรื่อยๆ
ไม่ทันแล้วเพื่อนบ้านกูเกือบเสร็จแล้วไอ้สัตว์
ถ้า ชั้นสองก็ได้ ชั้นสองก็ทำจากหินไงชั้นแรกเป็นไม้ชั้นสองเป็นหินไงเวลาไฟไหม้ก็ชั้นแรกไปก่อน
ได้ชั้นสอง
เดี๋ยวกูอยู่ชั้นสองไง
ไอ้เหี้ยเราก็อยู่ในชั้นสองใช่ไหมแล้วแล้วชั้นสองไม่เป็นไรใช่ไหม
เออเดี๋ยวกูอยู่ชั้นสอง
เออคิดได้ไงวะไอ้เหี้ย
กูอยู่ชั้นสองมึงอยู่ชั้นแรกเจมมึงอยู่ชั้นหนึ่งกูอยู่ชั้นสอง เอาไหม
ความคิดมันโคตรจีเนียสเลยเพื่อน
เฮ้ยสวยสวยสวยอุ้ยสวยเกินไปหาไปหาไฟแช็กแบบ
ไม่เหี้ยมึงไอ้สัตว์
มาเร็วน้อง ชื่อน้องอะไรวะ ยูอียูอีเออ ไปไหนแล้วเดินตุ้มเตี้ยมเหลือเกินมานี่นี่มันเตียงไอ้จิม
โอ้ยกูเหล็กเฮ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมกูเหล็ก เป็นเพราะหมาเนี่ยเลย
ก่อเหี้ยไอ้สัส
ลาก่อน อยู่ไหน
มึงจะทำอะไร
ขอได้ขานด้วย
ถือไม้เหรอ
เฮ้ยเราเล่นนี่ เฮ้ย
ทับคิว คิงทับ
ไม่ไม่เอาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูทำ
เอ้ย
เรื่องไปข้าวหมากูหนึ่งตัวกูจะทำวงจรลูกสโตนให้คอมมานด์บล็อกทำคิวรัวๆเว้ย หมดตอนที่สี่วิลเลเจอร์อะ
เหี้ยเว้ย
ไม่ได้เกิดนี่นะเขาไม่ได้พูดไม่ได้เกิดดิ เฮเลมันอัปเดตสตอรี่อะไรอยู่ นอกเรื่องนอกเรื่องอีกแล้ว ชอบนอกเรื่อง ทำไมบ้าน ทำไมมันดู
มึงกูกูเกลียดประตูหน้าตัวเองว่ะ
เปรี้ยวๆทำไม
ไม่รู้กูเกลียดประตูหน้า
ทำไมดูบิดเปรี้ยวๆบุ๋นๆบึ้งๆหัวเจ็บ
แป๊บนึงนึง
เออคน
ทำไมมึงเดินมาทีไรกูเหล็กทุกทีวะอีกวิน
เดี๋ยวอยู่กู กูไม่ผิด
มึงออกไปดิ มันเป็นหมามึงเนี่ย
หมาคุย
พูดตรงใจเลยเนี่ย
โอเคไปลงไปขุดทอง ลงไปขุดทอง ขุดทอง
เฮ้ยเรื่องพูดถึงกุดทองมันนึกถึงไอติมว่ะ
ไอ้ เหี้ยพูดคิงออฟเกย์
เกย์ประจำชั้นมหนึ่งไง
สัมผัสได้ถึงซอมบี้แถวนี้ อื้อ ลงไปในลาวาดิ ลงไปเลยอื้อ ทอส พลังทอสเป็นช่วยเหี้ยอะไรกูได้ มีเหตุอะไรเขียวๆขึ้นอยู่บนถ้ำด้วย
ทำไมบ้านมันดูแปลกๆวะไอ้กวินมาเผาทิ้งดิ
ขออะไร
เผาบ้าน
ดูไม่ใช่ว่ามันถึงดูแปลกๆเจม เพราะคนทำไม่ก็แปลกพอๆกัน
คุยเลยตัดออกตัดออก
แต่เรา
ตื้อไอ้เหี้ยคุย
ก็ ตัวที่แอ
มึงมึงก่อนที่จะลงเหมืองหาหาหาไม้กูก่อนไอ้เหี้ย
กูไปคาถาลมมังกรมาดีอะไรเงี้ย มีคาถาลมคุ้ยแล้วมังกรวาดีไว้แต่คนละสาย คิปเปอร์ ตกลาวาไปเลย ทำไมกูต้องหาไม้วะ กูหาทองขุดทอง ตอนนี้ขุดเหล็กอยู่
กวินนักขุดทอง
โคตรเที่ย เออเขาเรียกสถาปนิกเออ
มึงจะนึกเหี้ยอะไรตอนนี้
เขาผิดเด้อ นึกช้าก็ผิดเด้อ
เออผิดทุกอย่างผิดที่มันมึงมึงเกิดมาเลยเว้ย
กูว่า
มึงรู้ไหม
กูว่าทำไมกูถึงผิดเพราะมันเขาผิดของไอ้เจมเหมือนเดิมสินะ
กูเกลียดคำนี้หยุดพูดไอ้เหี้ย
ทำไมวะ ทำไมถึงเกลียดกูกูเพิ่งใช้ครั้งนี้ครั้งแรกเลยนะเว้ย
กูเกลียด มึงอยากกินหมามึงถูกไอ้นี่มาเลยวะ
มึงอยากเห็นนี่ไอ้เจม
มึงอยากกินหมามึงถูกกวาดทับตายหาไหม กูจะไม่ฆ่าหมามึงเว้ยแต่มึงอยากกวนตีนนะ ไอ้กูเหี้ยแม่
กูเตือนนี่คือเตือนเลย คือการเตือนเล็กๆน้อยๆ
มึง มึง เหี้ยแม่
ยอมไม่ดีเลย
โอ้ ไอ้หมาไอ้ขยะ หมามาตีกูไอ้สัส
ดีมากลูก หมดแล้ว
ไอ้หมาโง่มึงทำให้กูดูเย่
หมดแล้วอ่ะยูอี นั่ง เอาอาหารโอ้เกี่ยวกันไกลไปแดก โอ้ยไก่ตัดคนหมาไม่ ได้
คิดขี้เหี้ยอะไรได้กูก็ใส่ไปหมดทั้งบ้านเลย นี่ความคิดของกูตอนนี้
นี่พาดกระดานหมากลูกมาเจ็บ
เออตัวว่างๆเดี๋ยวมาเดินเล่นเอ้ย ทำไมกูมาใกล้หมานะกูเหล็กจังวะ
ไม่ได้ใกล้หมา
ใกล้ตัวมึงอะไม่ใช่ใกล้หมา
สงสัยน่าจะเป็นพ่อกูเป็นเผ่ามังกรนั่นแหละ
เผามังกรเนี่ยอยากเผาหน้ามังกรยังไงเหี้ย
อยากโดนสักทีไหมเจม
มึงอย่านะกูลงมาลึกเลยนะไอ้สัตว์
หัวเราะทำไมวะ
มึงไม่สบายเว้ย เรียกประตูประตูสวรรค์นี่ทำยังไงวะ
แล้วใช้เหล็กสี่ก้อนแล้วก็หินเผาสี่ก้อน
หินเผาเหล็กสี่ก้อนมึงก็ทำได้แล้วนี่
ใช่ทำได้ตั้งนานแล้วด้วย
มึงก็ทำนี่เอ้า
แต่กูยังไม่พร้อมเว้ย
เว้ย
เราขอให้เราแบบโหดก่อนในตอนนี้เรายังเป็นตัวรุ่นอยู่จริงๆมันไม่มีกรอบไม่มีอะไรเลย
แล้วไอ้ไอ้แร่ในสวรรค์นั้นมันมันขุดจากข้างนอกได้ไหมหรือว่าก็ต้องขุดแต่ในสวรรค์
ในสวรรค์
มีแต่ในสวรรค์
ใช่
เอ้า ก็กูต้องการเล่นในสวรรค์นะเฮ้ยมึงก็ทำดิลงไป
ไปแล้วกลับเหรอ
เออไปตายไปได้ตาย เฮ้ยกูไม่เล่นนานแล้วมันมันดูชั้นตรงไหนแล้วว่าลืม
เอฟ สาม
นั่นดิแล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วลืม
ไอ้ตรงพิกัดอะไอ้ตรงบล็อกอะมึงดูไอ้เลขเลขเลขตรงกลางอะไอ้อันที่สองอะ ตอนนี้กูอยู่ไว้หกเก้า คูณให้หกเก้า อืม หกเก้าเลย
ซ้ายหรือขวาวะ
มันต้องถามว่าหน้าหรือหลังวะ ซ้าย มึงอยู่ไหนอะไรกูพอกูไปบอกกูไปหา ความชั่วร้ายกำลังไปหาเจ้าอย่างเงียบๆอย่างช้าๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ของไม่ตกและชีวิตมันสบายเกินไป ไม่ชอบ
เอากูเจอแล้วไอ้สัส ไม่ต้องละมึงอะ
มีเจอน้องสไปเดอร์กับน้องเกียวตัน กำลังกระทืบหน้ากูอย่างมันเลยอื้อ อื้อ กูตีกูตีไม่โดนมันมีฮาคิอุลีฮาคิสังเกต ตกลาไปซะ
เป็นหนักแล้วมึงไงไอ้เหี้ย
อื้ออื้ออื้อเฮ้ย
ทำไมข้างล่างกูเห็นทั้งเลือดลดและเลือดเลือดเพิ่มอ่ะตัวเหี้ยเลย
กูนี่แหละ อิสมีม ธนูปักทั้งตัวเลยไหม
แม่งไม่มีท็อตแล้วรู้สึกว่าโลกนี้แม่งมืดชิบหาย
มีแค่ปืนลูกเดียวเองกูก็สว่างได้ทั้งวัน
ไอ้ไอ้ texture หลอนไอ้สัตว์
ที่เจอหลอน ก็ได้ยี่สิบนาทียังวะ เฮ้ยห้าสิบนาทีเร็วเหรอ